สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกๆคนนะคะ ชั่วโมงนี้ก็กลับมาพบกับคุณ Kruchaya นิตในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ รหัสวิชาวแหวน 15101 นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันต่อในเรื่องของเสียง เราจะมาดูกันว่าเสียงกับการได้ยินเป็นอย่างไรนะคะสำหรับ กิจกรรมที่เราจะทำวันนี้นะคะ ก็คือสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการได้ยินเสียงมีอะไรบ้าง และหูเกี่ยวข้องกับการได้ยินอย่างไรนะคะโดยกิจกรรมที่เราจะทำในวันนี้ก็ชื่อกิจกรรมหูเกี่ยวข้องกับการได้ยินเสียงอย่างไร โดยมีจุดประสงค์ของการทำกิจกรรมก็เพื่อให้นักเรียนอ่านข้อมูล และอธิบายส่วนประกอบของหูกับการได้ยินเสียงได้นะคะ วิธีการทำก็คือให้นักเรียนอ่านใบความรู้นะคะ เรื่องส่วนประกอบของหู จากนั้นก็อภิปรายแล้วก็บันทึกส่วนประกอบและหน้าที่ ของส่วนประกอบต่างๆของหูนะคะ เรามาเริ่มอ่านใบความรู้ส่วนประกอบของหูกันเลยนะคะ คุณครูมีใบความรู้มาให้พวกเราได้อ่านนะคะ ส่วนประกอบของหูนะคะ การได้ยินเสียงต้องมีองค์ประกอบก็คือแหล่งกำเนิดเสียง ตัวกลางของเสียงและหู โดยเมื่อแหล่งกำเนิดเสียงสั่นทำให้ตัวกลางของเสียงสั่นต่อเนื่องกันไป เมื่อเสียงเคลื่อนที่จากแหล่งกำเนิดเสียงมาถึงหู ใบหูก็จะรวมเสียงเข้ารูหู รูหูทำหน้าที่เป็นทางเดินของเสียงเมื่อเสียงกระทบเยื่อแก้วหูทำให้เยื่อแก้วหูสั่น และจะทำให้กระดูกค้อน กระดูกทั่ง และกระดูกโกลนสั่นต่อเนื่องกันไป ซึ่งเป็นการนำเสียงเข้าสู่ส่วนที่ทำหน้าที่รับเสียงหรือคลอเคลีย คลอเคลียเป็นท่อคล้ายกับหอย มีของเหลวและเซลล์ขนอยู่ภายใน การสั่นต่อเนื่องกันของกระดูกทั้ง 3 ชิ้น จะทำให้ของเหลวภายในท่อและเซลล์ขนสั่น เกิดเป็นสัญญาณส่งไปยังสมอง ผ่านเส้นประสาททำให้เราได้ยินและเข้าใจความหมายของเสียงค่ะ อันนี้คือรูปร่างนะคะของใบหูนะคะ ส่วนข้างอันนี้คือส่วนที่คุณครูใช้ลูกศรชี้อยู่นะคะ ก็คือใบหู ใบหูจะทำหน้าที่รวมเสียงนะคะ จากนั้นก็ รวมเสียงรูหูก็จะทำหน้าที่เป็นทางเดินของเสียงนะคะ ส่งต่อเข้ามานะคะ อย่างเยื่อแก้วหู จากนั้นกระดูกค้อน กระดูกทั่งและก็กระดูกโกลนก็จะสั่นนะคะ ทำหน้าที่สั่น อันนี้ตรงนี้นะคะคือคลอเคลียนะคะ คลอเคลียจะมีรูปทรงคล้ายกับ ก้นหอยหรือว่าหอยนะคะ ซึ่งจะมี ของเหลวหรือว่าเซลล์ขนนะคะที่ทำหน้าที่ ของเหลวนะคะ และก็เซลล์ขนอยู่ภายในนะคะ ทีนี้ กระดูกทั้ง 3 ชิ้นนะคะ สั่นก็จะทำให้ของเหลวภายในท่อและเซลล์ขนสั่นเป็นสัญญาณส่งไปนะคะอย่างเส้นประสาทนะคะ โอเค เรามาเติมส่วนประกอบของหูกันนะคะ เรามาดูเมื่อสักครู่คุณครูได้พูดไปแล้วนะคะ หมายเลข1นะคะ หมายเลข1นักเรียนจำได้ไหมคุณครูบอกว่าอะไรคะ หมายเลข1ตรงส่วนนี้นะคะ ที่ลูกศรชี้อยู่ก็คือใบหูนั่นเอง ใบหูทำหน้าที่รวมเสียงนะคะ จากนั้นก็หมายเลข2ก็คือรูหูนะคะ ส่วน หมายเลข3นี้ก็คือ เยื่อแก้วหูนั่นเอง หมายเลข4คือ ตรงนี้นะคะ กระดูกค้อน และก็หมายเลข5คือกระดูกทั่ง และตรงที่ลูกศรไปลูกศรชี้อยู่นี่หมายเลข6ก็คือกระดูกโกลนนะคะ ตรงเป็นรูปก้นหอยอันนี้ก็คือ คลอเคลียนะคะ และก็สุดท้ายตรงนี้ก็คือเส้นประสาทนั่นเองนะคะอัน ทั้งหมดนี้คือส่วนประกอบของหูนะคะ สำหรับชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูก็ฝากใบงานให้พวกเราได้ทำนะคะ ส่วนประกอบของหูกับการได้ยินเสียง ให้เราเขียนส่วนประกอบแล้วก็หน้าที่ของส่วนประกอบต่างๆของหูนะคะ เรามาเริ่ม ทำใบงานนี้กันเลยนะคะ ส่วนประกอบของหูอันดับแรกก็คือใบหูนะคะ นักเรียนจำได้ใช่ไหมคะ ใบหูทำหน้าที่รวมเสียงเข้าสู่รูหูนะคะ จากนั้นรูหูนะคะ ก็จะทำหน้าที่เป็นทางเดินของเสียงค่ะ และก็เยื่อแก้วหูค่ะทำหน้าที่รับเสียงแล้วก็สั่นนะคะนำเสียงไปยังกระดูกค้อน กระดูกทั่ง และกระดูกโกลนนะคะ จากนั้นนะคะ กระดูกค้อน กระดูกทั่ง กระดูกโกลนก็จะทำหน้าที่รับพลังงานการสั่นจากเยื่อแก้วหู แล้วสั่นต่อเนื่องกันไปเพื่อนำเสียงไปยังคลอเคลียนะคะ แล้วคอเคลียก็จะทำหน้าที่รับเสียงจากการสั่นของกระดูกโกลนทำให้ของเหลวและเซลล์ขนภายในสั่นทำให้เกิดกระแสประสาทไปตามเส้นประสาทส่งไปยังสมองนั่นเองนะคะ เรามาอภิปรายผลการทำกิจกรรมในวันนี้นะคะ องค์ประกอบที่เกี่ยวข้องกับการได้ยินเสียงมีอะไรบ้าง องค์ประกอบที่เราได้ยินเสียงก็คือ1นะคะ มีแหล่งกำเนิดเสียง พอแหล่งกำเนิดเสียงก็จะต้องก่อนที่จะมาถึง หูของเราก็ต้องมีตัวกลางของเสียงก่อนนะคะ จากนั้นก็จะมาถึงหูนั่นเองค่ะ ส่วนประกอบของหูมีอะไรบ้าง ส่วนประกอบของหูก็จะมีใบหู รูหู เยื่อแก้วหู กระดูกค้อน กระดูกข้าง และกระดูกโกลนนะคะ จากนั้นก็ส่งมายังคลอเคลียนั่นเอง องค์ประกอบต่างๆของหูทำงานอย่างไรจึงทำให้ได้ยินเสียงคะ องค์ประกอบต่างๆของหูก็เริ่มจากใบหูนะคะทำหน้าที่รวมเสียง จากนั้นก็ส่งมายังรูหู รูหูซึ่งเป็นทางเดินของเสียงนั่นเอง ส่งต่อมายังเยื่อแก้วหูนะคะ เยื่อแก้วหูก็จะทำหน้าที่รับเสียงแล้วก็สั่นนะคะ จากนั้นกระดูกค้อนกระดูกทั่งกระดูกโกลนก็จะสั่นต่อเนื่องกันไป ส่งต่อไปยังคลอเคลีย คลอเคลียก็จะรับเสียงและทำให้ของเหลว และเซลล์ขนสั่นเกิดกระแสประสาทส่งต่อไปยังสมองทำให้เราได้ยินและก็เข้าใจความหมายของเสียงนั่นเองค่ะ สรุปการทำกิจกรรมในวันนี้นะคะ การได้ยินเสียงประกอบด้วยแหล่งกำเนิดเสียง ตัวกลางของเสียงและหูโดยเมื่อแหล่งกำเนิดเสียงสั่นจะส่งพลังงานจากการสั่นผ่านตัวกลางไปยังหูที่เป็นอวัยวะรับเสียง ซึ่งหูมีส่วนประกอบต่างๆ เกี่ยวข้องกับการได้ยินเสียงนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็มีใบงานมาฝากให้พวกเราได้ทำกันนะคะ และก็อภิปรายนะคะคำถามหลังกิจกรรมนะคะสำหรับในวันนี้คุณครูก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ